AP ในทุกวันนี้ค่ะเรามีมาตรฐานในเรื่องของการก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมไหมเพื่อรองรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอะค่ะพี่เคส
ค่ะคอนโด AP ทุกโครงการเนี่ยนะคะเราก่อสร้างภายใต้ข้อบังคับเรื่องของมาตรการการก่อสร้างเพื่อที่จะรองรับแผ่นดินไหวตามกฎกระทรวงอยู่แล้ว
อืม อืม
ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ปี
ค่ะ
2540 2550 2564 เรา
อา
follow กฎกระทรวงอยู่แล้วในการก่อสร้าง แต่สิ่งที่ AP เราทำมากกว่าข้อกำหนดแบบนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นระบบควบคุมภายใน
อืม
พวกเรา AP กันเองเราเรียกว่าเป็น AP CODE
อา
AP CODE เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนเป็นไบเบิลอะค่ะคุณทีน่าเป็น
ค่ะ
checklist อะไร do อะไร don't แล้ว AP CODE เนี่ยเราอัปเดตทุกปี เราเพิ่มทุกปี
อา
ในแต่ละหมวดนะคะแผ่นดินไหวรอบนี้เนี่ยเราก็มีหลายเรื่องที่เราต้องเรียนรู้และเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปใน AP CODE
อา อืม ค่ะ อา
นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราเพิ่มเรื่องของความแข็งแรงของงานโครงสร้างเข้าไปในคอลิฟต์หรือว่าในเสาริมอาคารอะไรอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มความแข็งแรงเข้าไป
อืม อืม ค่ะ
รวมถึงเราใส่ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นดินไหวในลิฟต์ทั้ง passenger lift แล้วก็ fireman lift ด้วย วัตถุประสงค์ก็คือว่าเวลาที่เกิดคลื่นแผ่นดินไหวเนี่ยเขาจะเตือนก่อน
อืม
เพื่อให้ลิฟต์เนี่ยไปจอดอยู่ในชั้นที่ใกล้ที่สุด เพราะฉะนั้นลูกบ้านที่อยู่ในลิฟต์เนี่ยก็จะสามารถออกจากลิฟต์ได้อย่างปลอดภัย
อืม อา
นะคะลิฟต์ก็ความเสียหายก็น้อยลงหรือว่าไม่เสียหายเลย
ว้าว
อะไรแบบนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่เราใส่เข้าไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเพิ่มอีกหลายเรื่องมากๆใน
อืม อืม เยอะมากเลยอืม
AP CODE เพื่อที่จะมั่นใจว่าลูกบ้านเนี่ยอยู่ได้อย่างปลอดภัย
อืม
แล้วก็สบายใจจริงๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ